ขาดโคมไฟนะแต่ไม่ถึงนะมันให้แมวมาขั้นกลางทุกคนโคมไฟต้องมาแถว1แถว2นะเอ้ยขอโคมไฟแถวแรกขอโคมไฟแถวแรก มาหรือเปล่าโคมไฟตัวแพงโคมไฟตัวแพงมาช็อตนี้มาดิ512โอเคได้10ต่อเข้าบ้านแถว3เข้าบ้านแถว3ไม่มาว่ะทุกคนไม่เป็นไร1024โอเค คลิปวิดีโอต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดมกาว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 กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะมาวันนี้ก็อยู่กับเราเหมือนเดิม แอดหมีสายปั่นนะทุกคนมาก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้แอดหมีสายปั่นด้วยนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหมีสายปั่นทำคลิปต่อๆไปโอ้โหดูวันนี้มองไม่เห็นหูเลยทุกคน มืดเลยนะกลืนไปกับ background เลยไม่เห็นหูเราเลยวันนี้มาไม่เป็นไรทุกคนวันนี้เราจะมาทำ EP นี้ เอามา 2,000 ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาซื้อเกมแมวกันเกมนี้ชื่อว่าเกม Lucky Neko นะทุกคนหรือว่าเกมแมวนำโชคของเรานั่นเองเดี๋ยวเราจะมาซื้อกันวันนี้ดูซิสำหรับเกมแมววันนี้จะเป็นอย่างไรนะมา ต่ำสุดจะอยู่ที่1ทุกคนสูงสุดจะอยู่ที่400มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มซื้อที่ bet 10แล้วกันทุกคนมันจะอยู่ที่750นะมาไม่พูดพร่ำทำเพลงทุกคนไปก่อนเลย750แรกทุกคน รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นความสนุกสนานเท่านั้นนะทุกคนเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดมกาวนะจ๊ะมาไป4ตัวก็พอทุกคน รู้สึกว่ารอบหมุนเยอะมันเหมือนจะไม่ค่อยจ่ายนะสำหรับเกมแมวอ่ะทุกคน มายังไงไปดิเอ้ย คูณ6ไปแล้วทุกคนเราต้องเก็บตัวคูณมาก่อนนะตัวคูณจะมาทีละคูณ2มากับแมวนะ ได้เจต่อช็อตนี้มาอยู่ที่72โอเคสวย คอมโบไปมาโอ้โหดูคูณช็อตนี้คูณ12ไปแล้วนะทุกคนมา แอดหมีเคยได้มาสูงสุดเนี่ยอยู่ประมาณคูณ50เลย มาจังหวะนี้คูณ16ไปแล้วโอ้ยมาแต่ตัวคูณ มาใครที่เล่นเกม Lucky Neko เขาจะมีคำหนึ่งที่พูดติดปากนะทุกคนคูณจังตังไม่จ่ายประมาณนี้นะทุกคนดูตัวคูณดิ โอ้โหคูณ24นะแต่ว่าไม่ได้มีรายจ่ายมาอีก192โอ้ยขาดเข้าปั้นแถวแรก ยังไงมาอีกแล้วตัวคูณโอ้โห คูณจังตังไม่จ่ายทุกคนตอนนี้เป็นเงินรางวัลรวมมาอยู่ที่336โอเครับมาก่อนทุกคน เอาไงดีทุกคนเราจะขึ้นเลยไหมถ้าเราขึ้นมาอยู่ที่20มันจะอยู่ที่ 1,500 เราจะมีโอกาสอีกแค่1รอบไม่เอาดีกว่าทุกคน ไป ซับ มา 4ตัวเหมือนเดิมทุกคน4ตัวเหมือนเดิม เริ่มฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้แอดมินสายปั่นด้วย เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ลงกาวนะทุกคนมายังไงช็อตนี้ไหลไปโอ้โหเต็มจอสวย เกือบมาว่ะเกือบมายังไง7รอบสุดท้ายแล้วท้ายสุดทุกคน6ทีกับตัวคูณคูณ10โอ้โห ได้แค่เกือบมานะทุกคนแต่ไม่มา โอเคมาคูณ12แล้ว4ทีสุดท้ายแล้วท้ายสุดยังไง โอ้โหขาดเคแถว3เกือบเต็มจอเมื่อกี้ ถ้าเคมาแถว3มาคูณ16แล้วขอแบบบึ้มบึ้มซัมเบ้สักรอบหน่อย ได้หรือเปล่า ขอแบบบึ้มบึ้มซัมเบ้สักรอบหน่อยได้หรือเปล่าโอ้โหไม่มาว่ะทุกคน มาซื้อไปได้มาอยู่ที่162 10รอบซื้อไป750โอ้โห เกือบ 80% อ่ะที่เราขาดทุนสำหรับเกมนี้ ไป เก็บไม่จำต้องซ้ำอีกที ทีสุดท้ายแล้วท้ายสุดทุกคนถ้าไม่มารอบนี้ก็หมดละ โอเค มาดูนี่มันจะเอาเราแบบว่า triple kill เลยหรือเปล่า3ตาติดเลยนะจะไม่ให้เป็นกำไรสักตาเลยหรอสำหรับลัคกี้เนโกยังไง ถอดพัดแถวแรกมาสวย150เอ้ย มาที่190กับตัวคูณ 10ไปแล้วจังหวะนี้มาคูณ12เอ้ยขอเข้าป้านแถวแรกขอเข้าป้านแถวแรกโอ้โหให้ A มาเต็มเลยขาดเข้าป้านแถวแรกเท่านั้นมาจังหวะนี้คูณ16ไปแล้วทุกคน โอเคคูณ18ไปแล้วมายังไงได้ J ต่อเต็มจอมา162โอเคโอ้โหกองตัวแพงกองตัวแพงกองนี้คือแพงที่สุดในบรรดาเกมนี้แล้วนะ มาได้มาอยู่ที่เท่าไหร่412โอ้โหรอบนี้เหมือนจะเจ็บไม่เยอะนะ ถ้าเจ็บรอบนี้เหมือนเจ็บไม่เยอะดูตัวคูณโอ้โหช็อตนี้คูณ32มาดิ ต้องมาแล้วสักทีสักทีนี่ไงสักทีมาดิช็อตนี้768โอ้โห ทีสุดท้ายทุกคนทีสุดท้ายเป็นกำไรนะมาได้มาอยู่ที่768โอเค มา1,406โอเค ขยับเลยทุกคนขยับมาที่20เลยละกันไป แบบรวดเร็ว 1,500 วัตต์ไปเลยทุกคนช็อตนี้มายังไงเดี๋ยวมาดูกัน สำหรับแมว เอ้ยกำลังมาแล้วก็ขึ้นเลยนะทุกคนน้ำขึ้นให้รีบตักนะทุกคนเอ้ยไป สวย คูณ4ไปแล้วทุกคนจังหวะนี้มา ขอตัวคูณมาก่อนเลยทุกคนขอตัวคูณมาก่อนโอ้โห ไปช็อตนี้180โอเค กดหน่อย กดหน่อยเอ้ยกดโอเคเต็มจอ160โอเค ได้ตัวคูณมาอีก5รอบสุดท้ายและท้ายสุดทุกคน มาฝากเอาใจช่วยด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนรับชมเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขาดโคมไฟนะแต่ไม่ถึงนะมันให้แมวมาขั้นกลางทุกคนโคมไฟต้องมาแถว1แถว2นะเอ้ยขอโคมไฟแถวแรกขอโคมไฟแถวแรก มาหรือเปล่าโคมไฟตัวแพงโคมไฟตัวแพงมาช็อตนี้มาดิ512โอเคได้10ต่อเข้าบ้านแถว3เข้าบ้านแถว3ไม่มาว่ะทุกคนไม่เป็นไร1024โอเค ซื้อ1,500นะไม้นี้ K แถว3 K แถว2โอ้โหช็อตนี้มาอีก576โอเค เป็นกำไรนะทุกคนเป็นกำไร790เฮ้ย768โอ้โหนึกว่าเลข9ดูกับหัวยังไงนะเฮ้ยสายตาหนึ่งทีสุดท้ายและท้ายสุดหนึ่งทีสุดท้ายและท้ายสุดมาดิไปอีก540โอเค เป็นกำไรแล้วเราก็พอแล้วกันทุกคนวันนี้เล่นค่อนข้างยากเลยสำหรับลัคกี้เนโกะของเรานะทุกคนเออ มา โอเค มาวันนี้เราเอามา 2,000 นะทุกคนได้มาอยู่ที่ 2,900 เท่านั้นทุกคนก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้แอดมินสายปั่นด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ